เรื่องย่อละคร สารวัตรเถื่อน เชษฐ์สารวัตรใหญ่แห่งวัฒนานิมิตรกับจ่าเที่ยงตำรวจคู่ใจ รู้ข่าวการหักหลังกันในกลุ่มอิทธิพลของเมือง เกิดเหตุการณ์ต่อสู้ชุลมุนกันเกิดขึ้น ธนุชชายลึกลับปรากฏตัวขึ้นเข้ามาช่วยตัวประกัน แต่สารวัตรเชษฐ์นั้นเสียชีวิต จ่าเที่ยงโกรธแค้นทรงยศนักธุรกิจผู้ทรงอิทธิพล เพราะเขาเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง แต่จ่าเที่ยงก็มักจะถูกขัดขวางการทำงานจากธนสาร รองสารวัตรที่ไปเข้ากับพวกทรงยศถาวรพาราไดซ์แหล่งบันเทิงชั้นนำของเมือง ระมาดลูกน้องทรงยศชอบถมทองลูกสาวของถาวร แต่ถมทองไม่สนใจ ธนุชปลอมตัวเป็นโยมมาสังเกตการ เกิดมีเรื่องกับลูกน้องของระมาดจนถูกจ่าเที่ยงจับ ถมทองมาช่วยประกันและให้โยมพักที่โรงแรม อนงรัตน์นักร้องสาวสวยที่หวังจะใช้อิทธิพลของทรงยศช่วยให้โด่งดัง มาสมัครเป็นนักร้องที่บาร์แองเจิลในเครือถาวรพาราไดซ์ วันหนึ่งยมได้ช่วยอนงรัตน์จากคนร้าย ทั้งสองจึงได้รู้จักกัน ในขณะที่จ่าเที่ยงโดนปลดเพราะถูกธนสารใส่ร้าย สะพายนักกีตาร์หนุ่มก็มาสมัครงานที่บาร์ในวันที่ทรงยศมาดูอนงรัตน์ร้องเพลง และรับปากจะช่วยปั้นอนงรัตน์ถ้าเธอเชื่อฟังเขา ระมาดและนักรบกำลังจะฆ่าลูกน้องคนขับรถส่งของผิดกฎหมาย แต่ยมมาช่วยไว้เพราะอยากเก็บไว้เป็นพยาน จากนี้ยมจึงเป็นเป้าหมายที่เหล่าร้ายจับตามองอย่างใกล้ชิด อนงรัตน์มาเรียนเต้นที่บริษัททรงยศ ราโพเลขาทรงยศรู้สึกไม่ชอบหน้า และบอกทรงยศว่า อนงรัตน์ดูไม่ชอบมาพากล ทรงยศจึงสั่งระมาดให้จับตาไว้ ส่วนจ่าเที่ยงพอจะได้กลับมาทำหน้าที่ก็ถูกทรงยศสั่งเก็บจนยมต้องมาช่วยอีกครั้ง ด้านสะพายได้แอบติดเครื่องดักฟังประเสริฐที่เป็นพวกของทรงยศ แต่ยมมาเห็นเข้าจึงคาดคั้นให้สะพายบอกสถานะ จึงได้รู้ว่าสะพายเป็นหน่วยปราบปรามที่ปลอมตัวมา ทรงยศสั่งให้นักรบไปฆ่าจ่าเที่ยงอีกครั้ง แต่ยมก็ช่วยไว้ได้อีก จ่าเที่ยงย้ายไปกบดานที่บ้านพี่ไรภรรยาของเชษฐ์และเป็นคนที่ธนสารแอบชอบมาตลอด ทรงยศสั่งให้สามสาวประเภทสองนักฆ่าไปจัดการจ่าเที่ยง ระหว่างนั้นอนงรัตน์ก็แอบไปถ่ายคลิปสินค้าของทรงยศ จ่าเที่ยงถูกสามสาวจับไปทรมาน จนยมมาช่วย จ่าเที่ยงจึงสงสัยว่าทำไมยมถึงรู้แผนของผู้ร้ายเสมอ พร้อมกับที่ระมาดก็เริ่มสงสัยอนงรัตน์จึงให้ราโพสืบประวัติ จึงได้รู้ว่าอนงรัตน์ต้องการแก้แค้นทรงยศ เพราะน้องชายของเธอต้องตายจากยาเสพติดของทรงยศ ทรงยศโกรธมากที่ถูกหลอก ทรงยศคาดคั้นจนอนงรัตน์ต้องเปิดเผยความจริง ราโพห้ามทรงยศไม่ให้ฆ่าอนงรัตน์เพราะอยากรู้เบื้องหลัง สะพายตามหาคลิปที่อนงรัตน์ถ่ายไว้แต่ถูกนักรบชิงไป ประเสริฐเริ่มปรึกษากับบอร์ดใหญ่ถึงวิธีที่จะจัดการทรงยศเมื่อเรื่องเริ่มบานปลาย ยมตามมาช่วยอนงรัตน์และบอกให้ใจเย็นเพราะยังมีเบื้องหลังที่ใหญ่กว่าทรงยศ ยมสอนอนงรัตน์ยิงปืนเพื่อป้องกันตัว ยมช่วยจ่าเที่ยงจากคนร้ายและบอกให้จ่าเที่ยงย้ายไปที่อื่นเพราะกลัวจะทำให้เสียแผนแต่จ่าเที่ยงไม่ยอมทั้งยังโทษว่ายมเป็นต้นเหตุทำให้เกิดเรื่องราววุ่นวาย รุ่งขึ้นจ่าเที่ยงไปที่โรงพักและได้พบสารวัตรคนใหม่ธนุษก็คือยมนั่นเอง ทุกคนทราบเรื่องสารวัตรคนใหม่แต่สะพายค่อนข้างแปลกใจเพราะเขานั่นแหละที่เป็นสายสืบจากสารวัตรธนุษ และเมื่อธนุษยังไม่ให้ความกระจ่างสะพายจึงตีสนิทถมทองเพื่อถามความลับของธนุษ ทรงยศจัดงานเลี้ยงต้อนรับสารวัตรธนุษแต่ธนุษก็ยืนยันจะปฏิบัติงานแบบตรงไปตรงมาทำให้ทรงยศถึงกับไม่พอใจเพราะต่อไปนี้ศัตรูคนสำคัญของเขาก็คือธนุษนั่นเอง สุดท้ายเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปเมืองวัฒนานิมิตรจะหลุดจากอำนาจมืดได้หรือไม่ ติดตามชมกันต่อได้ในละครสารวัตรเถื่อนค่ะ